โอเคละกันนะครับเพื่อนๆ วันนี้ก็อยู่กับ ซีโนเองซึ่งวันนี้ก็หายไปเนาะหายไปก็ค่อนข้างที่จะนาน หายไปเป็นอาทิตย์เลยนะครับ ก็ ขออภัยเนาะก็แบบไม่ได้ลงนะครับ เนื่องจาก อ่า พี ซี ผมมีปัญหานิดนึงนะ ก็เลยไม่ได้ลงเนาะก็แบบ มันมีอีเวนต์เข้าด้วยเนาะก็แบบ ผมก็ยังไม่ได้รีวิวเนาะก็จะเป็น พรุ่งนี้ละกันนะครับในการ ในการรีวิวอีเวนต์นะครับ ผมต้องบอกกันเลยว่า อันนี้ก็คือหน้าตาอันนี้เองนะ YouTube Desktop ผมเองเนาะก็ คือผมมาแจ้งให้เฉยเนาะก็ไม่ได้หายไปไหนนะครับ ที่ไม่ได้ลง อ่าที่แบบว่าไม่ได้แบบ ที่ไม่ได้ลง YouTube อะเออเรียกสั้นว่าผมไม่ได้ลงนะครับ ก็ไม่ได้หายไปไหนนะ ก็แบบมันพังแล้วเนาะเออจะให้ผมทำไงผมก็แบบ พยายามจะรีวิวอะไรให้เนาะก็ ในวันพรุ่งนี้ก็จะมีเว้นเข้าตอนสิบโมงนะครับ ก็ผมก็ไม่ได้ไปไหนนะ ก็แบบอยู่ปกตินี่แหละ ก็มีเพื่อนๆถามมานะครับว่า เพลงเพลงของอา ดี โฟ ดี เจ ทำไมหายไปไหนนะครับ ซึ่งอันนี้ผมก็ตอบให้ไม่ได้นะครับ เพราะว่า ผมไม่รู้ว่าตัวเกมตั้งใจเอาเอาออกหรือเปล่านะ เพราะว่าบางทีเล่นเพลงคนเดียวนะครับบางทีผมก็อยากฟังเพลงที่อยากฟังนะ ก็ไม่ได้ฟังนะ เพราะมันไม่มีเนาะผมก็เป็นนะไม่ใช่ว่า เพื่อนๆเป็นเนาะก็ไม่ได้เป็นคนเดียวเนาะผมก็เป็นเนาะ เพราะว่าในการเล่นเพลงนะครับ เพราะว่ามันต้องมีอะไรวะ คือการที่อยากได้เล่นเพลงนั้นอะอะอย่างเพลงเพลงใหม่อะก่อนหน้าที่แบบมันจะบั๊กอะ นั่นแหละผมซื้อมาผมยังเล่นไม่ได้เลย ผมเห็นคนอื่นอะมาเล่นอะผมไปไล่เช็คทุกวงแล้วยังไม่เจอเลยเพลงอะผมก็ไม่รู้ว่ามันเอาไปซ่อนไว้ไหนนะก็ ประหลาดดีเนาะเกมเหี้ยเนี่ย แม่งเอ้ยทำตัวส้นตีนนะเกมอะ เกมหนังหมาเนาะอันนี้ก็ผมไม่ได้ลงมาอาทิตย์หนึ่งเนาะ ก็เดี๋ยวผมก็กลับมาลงเนาะผมก็ชี้แจงเท่านี้นะครับ ถ้าคุณชอบก็ ลืมกดไลค์กดซับให้ผมด้วย ก็รอดูพรุ่งนี้เนาะว่าผมจะรีวิวเว้นให้ตอนไหนนะครับย้ำอีกทีว่าจะรีวิวเว้นให้ตอนไหน เพราะว่าเว้นใหม่เข้าพรุ่งนี้นะครับ เว้นก็ เป็น Princess and Tale Tale หรืออะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละ ลงพรุ่งนี้นะ เวลาสิบโมงนะ ก็เวลาประเทศไทยนะ ญี่ปุ่นเที่ยงนะ ญี่ปุ่นเที่ยงไทยสิบโมงก็ ไว้ไปเจอกันพรุ่งนี้นะครับเนาะบ๊ายบายเนาะเออเจอกันพรุ่งนี้นะละกันนะครับ เนาะ